เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ สดจากเตาหลอม สามวันต่อมาในห้องหลอมสร้างหลี่เหยาซึ่งไม่ได้หลับนอนเป็นเวลาเกือบสามวันสามคืน กลับกลายเป็นตัวประหลาดที่สองตาแดงกล่ำผมเผ้ากระเซาะกระเซิง ปากพูดพึมพำอะไรฟังไม่ได้สับ บนศีรษะของมันคาดไว้ด้วยห่วงโลหะสีขาวเงิน ซึ่งสลักยันแช่แข็งหลายสิบชุด เมื่ออุณหภูมิร่างกายของมันสูงกว่า สี่สิบ องศา ห่วงวิเศษนี้จะทำงานโดยอัตโนมัติปลดปล่อยอากาศเย็นเพื่อรักษาอุณหภูมิสมองของมันไว้ที่ สามสิบแปด องศา ห่วงโลหะสีเงินพ่นไอเย็นออกมาไม่ขาดสาย ก่อตัวเป็นละละอองหมอกสีขาวจางๆ ปกคลุมรอบศีรษะของหลี่เหยาทำให้มันดูหลีลับเลื่อนลอยถึงที่สุด ราวกับเทพเซียนในตำนานก็มิปาน หลี่เหยาเลียริมฝีปากที่แห้งผากป้อนข้อมูลของแผนผังโครงสร้างและภาพการไหลเวียนพลังปราณนับพันชุดเข้าไปในสมองกลผลึกวิเศษควบคุมของเตาหลอม โดยการที่มันต้องการหลอมสร้างอาวุธวิเศษขนาดเล็กจิ๋วพยายามแสวงหาการออกแบบที่เบากว่าเร็วกว่าและเหมาะเจาะพอดีกับโครงสร้างของร่างกายมากกว่าภายในสามวันมานี้หลี่เหยาได้ทำการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของอาวุธวิเศษชนิดใหม่นับแสนครั้งในที่สุดก็มาถึงบทสรุปของโครงสร้างที่สมบูรณ์แบบที่สุดแต่ก็เพราะเหตุนี้เองหากต้องการบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบเหล่านี้กระบวนการหลอมสร้างก็มีความยุ่งยากอย่างมากระดับความยากลำบากไม่ได้น้อยไปกว่าการดัดแปลงเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งเลย เริ่มกันเลย หลังจากป้อนข้อมูลของแผนผังโครงสร้างและภาพการไหลเวียนพลังปราณผ่านกระบวนการแก้ไขจุดบกพร่องของค่าตัวแปรอัตราส่วนการผสมของวัตถุดิบสองมือของหลี่เหยาขยับเคลื่อนไหวไม่เร็วไม่ช้ามืออันคล่องแคล่วปราดเปรียวของมันที่ชุบสร้างจากเคล็ดวิชากระดูกอ่อนพันนิ้วราวกับไร้กระดูกสิบนิ้วเต้นระริกอย่างเหนือธรรมชาติหลี่เหยาลมหายใจเปลี่ยนเป็นลึกยาวขึ้นทุกขณะสีแดงเลือดในดวงตาค่อยๆจางหายไปแทนที่ด้วยสีดำมืดอันสงบลึกล้ำดุจบ่อน้ำโบราณในส่วนลึกที่สุดของดวงตาคล้ายปะทุด้วยประกายดาวระยิบระยับประหนึ่งว่าทั้งจักรวาลซุกซ่อนอยู่ในดวงตาของมันอย่างช้าๆหลี่เหยาค่อยๆกลายเป็นไม่เศร้าโศกไม่ยินดีไม่มีตัวเราไม่มีสิ่งใดเลยเข้าสู่สภาวะไร้ตัวตนอย่างสมบูรณ์ให้ความรู้สึกราวกับปรมาจารย์หลอมสร้างไหลผู้ทัดเทียมจาก สี่หมื่น ปีที่แล้วความเหนื่อยล้าจากการโหมทำงานหนักสามวันสามคืนเลือนหายไปความวิตกกังวลเกี่ยวกับคะแนนหน่วยกิตถูกกวาดออกจากใจลืมเลือนกระทั่งว่ามันเป็นใครในสมองของมันมีเพียงภาพแผนผังโครงสร้างนับพันภาพที่ประทะชนกันอย่างรุนแรงเท่านั้น วุบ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  หน้าจอภาพมายาโปร่งใสสิบชุดปรากฏขึ้นรอบกายมัน ค่อยๆหมุนวนเป็นวงกลมอย่างแช่มช้า เพื่อที่จะหลอมสร้างอาวุธวิเศษใหม่นี้ ลีเหยาได้ทำการอัปเกรดเตาหลอมชายเออรุ่นที่หนึ่งอีกครั้ง เพิ่มหน่วยอุปกรณ์วิเศษสำหรับหลอมสร้าง ชิ้นส่วนขนาดเล็กเป็นพิเศษ ส่งผลให้ความซับซ้อนของหน้าจอควบคุมการหลอมสร้าง เพิ่มสูงขึ้นอีกมากเช่นกัน ในหน้าจอโปร่งใสทั้งสิบเต็มไปด้วยอักขระควบคุมหลายพันรายการ อักขระแต่ละชุดสามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงได้นับสิบประการ เมื่อหลี่เหยาแตะเบาๆ บนอักขระเริ่มการทำงาน ยักษ์เหล็กมหึมาที่ครอบครองพื้นที่คลังสินค้ากว่าครึ่ง ก็เริ่มสั่นเบาๆ จากนั้นเปล่งเสียงคำรามต่ำๆออกมาอีกครั้ง ไอน้ำพวยพุ่งออกมาจากข้อต่อของท่อโลหะ ผลึกวิเศษที่ฝังอยู่ตามหน่วยอุปกรณ์วิเศษทอประกายสว่างไสว อุณหภูมิในเตาหลอมยังคงเพิ่มขึ้นไม่หยุด ลี่เหยาเฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงของค่าตัวแปรต่างๆ บนหน้าจอภาพมายาอย่างจดจ่อกระทั่งดวงตายังไม่กระพริบ ลูกในตาแน่วนิ่งไม่ขยับ ลืมตัวลืมตนไปอย่างสิ้นเชิง ฟู สามสิบเจ็ด วินาทีต่อมา ห่วงสีเงินบนศีรษะของลีเหยาปลดปล่อยไอเย็นขนาดใหญ่อีกครั้ง แสดงให้เห็นว่าสมองของมันกำลังทำงานถึงขีดจำกัด ราวกับว่าได้ยินเสียงแตรศึกดังกังวาน ลีเหยาม่านตาพันหดแคบเท่าปลายเข็ม ทันใดนั้น สองมือแปรเปลี่ยนเป็นกลุ่มหมอกผ้าเรือนสองกลุ่ม ระเบิดความเร็วดุจสายฟ้า หลังจากภาคเพียรฝึกปรืออย่างหนักมานานหลายเดือน ฝีมือหลอมสร้างของมันลุดหน้าไปอย่างน่าอัศจรรย์ มองปราดแรกจะเห็นว่าสองมือของมันยามนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวส่วนเกินแม้แต่น้อยนิด เช่นเดียวกันกับผู้เฒ่าเหลยยงหมิงในครั้งนั้น ไม่เร็วไม่ช้า ทั้งไม่รุนแรงและปราศจากข้อห่วงกังวล แต่หากเพ่งมองให้ละเอียดจะพบว่าแม้ช่วงแขนของมันจะไม่มีการเคลื่อนไหวเกินเลย ค่อนข้างช้าและสงบนิ่ง แต่ส่วนฝ่ามือและนิ้วทั้งสิบกลับประดุจพายุหมุน แปรเปลี่ยนวูบวาบนับร้อยครั้งในหนึ่งวินาที แต่อักขระแต่อักขระควบคุมหลายสิบตัว ออกคำสั่งการหลอมสร้างหลายร้อยคำสั่ง ความสงบนิ่งเหนือข้อมือ ความดุเดือดคลุ้มคลั่งใต้ข้อมือ สองลักษณะที่ขัดแย้งอย่างสุดขั้ว แต่พานปรากฏร่วมกันให้ความรู้สึกเลิศล้ำพิสดารประหนึ่งลมพายุในถ้วยชา ภายใต้การควบคุมที่ละเอียดแม่นยำสุดเปรียบปานของหลีเหยา ดิน ไฟ ทอง ไม้ น้ำ เหล่าพลังปานต่างคุณลักษณะเริ่มก่อให้เกิดพายุลูกเล็กๆ ภายในเตาหลอม วัตถุดิบมากมายเกิดปฏิกิริยาในรูปแบบที่แปลกประหลาดทุกประเภท ควบแน่น บีบอัด แบ่งแยกและหลอมรวม สี่สิบเจ็ด นาทีให้หลัง ชิ้นส่วนอาวุธวิเศษชุดแรกก็ออกมาจากเตาหลอม จากชิ้นส่วนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ชิ้น มีเพียง สามสิบเจ็ด ชิ้นเท่านั้นที่สมบูรณ์ ส่วนที่เหลือมีข้อบกพร่อง นี่เป็นเรื่องปกติธรรมดา ท้ายที่สุดแล้ว ชิ้นส่วนเหล่านี้ล้วนเป็นของใหม่ล่าสุด ซึ่งไม่เคยมีใครหลอมสร้างมาก่อน ทุกชิ้นหลี่เหยาคิดค้นออกแบบด้วยตัวเอง นอกจากนั้นมันยังทำการหลอมสร้างชิ้นส่วนที่มีรูปร่างแตกต่างกันหลายสิบชนิดพร้อมกันในเตาหลอมเดียว สามารถสร้างผลงานเช่นนี้ออกมาได้ในครั้งเดียว กล่าวได้ว่าฝีมือหลอมสร้างของหลี่เหยาได้บรรลุถึงระดับอันล้ำเลิศเหนือคาดคิดแล้ว ตามความคิดของหลี่เหยา อาวุธวิเศษชนิดใหม่นี้จะประกอบไปด้วยชิ้นส่วน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ชิ้น ในโลกทุกวันนี้ ซึ่งอาวุธวิเศษมีโครงสร้างซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ จำนวนเพียงเท่านี้ไม่อาจบอกว่ามากอย่างไรก็ตาม ชิ้นส่วนแทบทั้งหมดมีขนาดเล็กอย่างยิ่ง จัดอยู่ในหมวดหมู่ของชิ้นส่วนประเภทขนาดเล็ก การหลอมสร้างสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องยากลำบากอย่างยิ่ง หลี่เหยาแงนหน้ากรอกเครื่องดื่มพลังงานสูงใส่ปากอย่างรีบร้อน ฟื้นฟูเรี่ยวแรงกำลังเร่งด่วน จากนั้นขยำกระป๋องเป็นก้อนกลม ขว้างเป็นเส้นโค้งอันสมบูรณ์แบบ ตกลงในถังขยะที่อยู่ห่างออกไป ยี่สิบ เมตร เสียงดังเกรียวกราว มาเริ่มชุดที่สองกันเลย หลี่เหยาถูมือเข้าหากัน จากนั้นระเบิดเป็นพายุอีกลูกหนึ่งระหว่างนิ้วทั้งสิบ หลังจากทำการหลอมสร้างโดยไม่หยุดพักตลอดทั้งวันทั้งคืน ชิ้นส่วนของอาวุธวิเศษทั้งหมดก็ถูกหลอมสร้างแล้วเสร็จ และเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่ไม่คาดฝันในระหว่างการประกอบ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นถูกหลอมสร้างขึ้นมาสองชุด แต่นี่ยังไม่ใช่ขั้นตอนที่ยากที่สุด ส่วนสำคัญที่สุดของอาวุธวิเศษทั้งหมดคือชิปผลึกวิเศษที่ใช้ควบคุมสำหรับการแยกแยะสินค้าสมบูรณ์และสินค้ามีตำหนิในเตาหลอม ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนอันใด ค่ายกลเปรียบเทียบความแตกต่างภายในเตาหลอม สามารถค่อยๆทำงานอย่างช้าๆ อาจใช้เวลา สิบ วินาที ไปจนถึง หนึ่ง นาที ล้วนไม่เป็นปัญหาทั้งสิ้น แต่สิ่งที่หลี่เหยาต้องการกลับเป็นการระบุชนิดของสัตว์อสูรที่พบเห็นในชั่วพริบตา ไม่ต้องเอ่ยถึง สองถึงสาม วินาที แม้แต่ หนึ่ง วินาทีก็ช้าเกินไป สิ่งนี้จำเป็นต้องใช้ค่ายกลการเร่งความเร็วที่ทรงพลัง เพื่อเร่งความเร็วในการทำงานของค่ายกลเปรียบเทียบ และเพื่อลดเวลาในการแสดงผลลัพธ์ให้เหลือน้อยกว่า หนึ่ง วินาที หลี่เหยาได้ออกแบบขบวนค่ายกลเร่งความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยการใช้อัลกอริทึมพิเศษ ผสานรวมค่ายกลเร่งความเร็ว สามสิบเอ็ด ชุดให้เป็นหนึ่งเดียวจากนั้นยังมีอักขระยันต์สำคัญอื่นๆอีกหลายสิบชุด สรุปแล้วจะต้องสลักค่ายกลอักขระหนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งชุด ลงบนแผ่นชิปควบคุมขนาดเล็กเท่าเล็บมือ นี่เป็นช่วงเวลาทดสอบทักษะฝีมือและการแกะสลักขนาดเล็กของนักหลอมสร้างในบรรดาสำนักใหญ่ห้าร้อยอันดับแรกของสหพันธ์มีอาวุธวิเศษที่เรียกว่าเครื่องแกะสลักอักขระขนาดเล็กด้วยลำแสงเสวียนกวงสามารถช่วยเหลือนักหลอมสร้างในการแกะสลักค่ายกลอักขระขนาดเล็กจิ๋วหลายร้อยหลายพันค่ายกลในพื้นที่หนึ่งตารางนิ้วอย่างไรก็ตามเครื่องแกะสลักอักขระขนาดเล็กด้วยลำแสงเสวียนกวงมีราคาแพงมากยังแพงกว่าเตาหลอมทั่วไปหลายสิบเท่าด้วยสภาพของภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงในปัจจุบันย่อมไม่อาจเอื้อมถึงเครื่องมือเฉพาะทางเช่นนั้นดังนั้นหลี่เหยาได้แต่พึ่งพาสองมือของตัวเองมือคู่ที่ผ่านการขัดเกลาด้วยเคล็ดพันค้อนลอยหลอมเป็นแรมเดือนแรมปีอยู่ในหอหลอมสวรรค์จาก สี่หมื่น ปีที่แล้วเวลาเคลื่อนผ่านไปทีละวินาทีหลี่เหยานั่งติดกับม้านั่งหน้าโต๊ะทำงานมองผ่านกล้องจุลทรรศน์ที่ประกอบด้วยเลนส์ผลึกสิบสองชิ้นและค่ายกลขยายภาพสิบเอ็ดชุดทุ่มเทความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมดลงบนแผ่นชิปผลึกวิเศษขนาดเท่าเล็บมือ เข็มสลักที่ทำจากเพชรแตกหักไปสิบเก้าเล่มปลายนิ้วทั้งสิบไม่ทราบว่าบวมพองกี่ครั้งกี่หนแต่หลังจากแช่ในน้ำยารักษาเยียวยาสักครู่หนึ่งโดยไม่คำนึงถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงมันก็เริ่มแกะสลักค่ายกลอักขระเหมือนคนบ้าอีกครั้งจนกระทั่งในที่สุดหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ความคิดแวบแรกผุดขึ้นมาในสมองของมันอาวุธวิเศษใหม่เอี่ยมชิ้นหนึ่งเปล่งประกายอันงดงามอยู่บนฝ่ามือที่เต็มไปด้วยรอยแผลของหลี่เหยาเมื่อเห็นว่าความคิดชั่วแล่นของมันในที่สุดก็กลับกลายเป็นของจริงวางเงียบๆอยู่บนฝ่ามือหลี่เหยาบังเกิดความรู้สึกอยากจะร่ำไห้สักคราความบ้าคลั่งที่ไม่หลับไม่นอนตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาหยาดเหงื่อและเลือดที่หลั่งลินความทุกข์ยากลำบากความพยายามที่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าล้วนคุ้มค่าทุกอย่างล้วนคุ้มค่าแล้วอาวุธวิเศษนี้มีน้ำหนักเพียง เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ห้ากรัม ชิปเก็บข้อมูลและชิปควบคุมรวมอยู่ในแผ่นผลึกขนาดเล็กซึ่งถูกห่อหุ้มอย่างมิดชิดภายใต้เปลือกแข็งสีขาวเงินที่ทำจากโลหะผสมไทเทเนียมรูปร่างหน้าตาคล้ายกับหูฟังซึ่งถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบตามโครงสร้างของหูหลี่เหยาและสามารถแนบติดกับหูซ้ายได้อย่างเหมาะเจาะพอดีไม่ว่าเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงสักเท่าใดก็จะไม่มีวันหลุดออกมาด้านหน้าของหูฟังมีขายึดโลหะผสมไทเทเนียมสองขายื่นออกไปทางด้านหน้าประกบเลนส์บางเฉียบที่ทำจากผลึกซิลิคอนสีแดงควบคุมโดยการหมุนของลูกในตายักษ์รวมถึงการขยายตัวและการหดตัวของรูม่านตาดูจากภายนอกอาวุธวิเศษนี้เป็นเหมือนลูกผสมของหูฟังสื่อสารและแว่นตาข้างเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลนส์ที่เรืองแสงด้วยแสงสีแดงจางๆทำให้ดูลึกลับมีเสน่ห์อย่างน่าประหลาด หลี่เหยาแทบไม่อาจรอได้อีกต่อไปนำอาวุธวิเศษไมเอียมติดไว้ที่หูข้างซ้ายจากนั้นทดลองสะบัดศีรษะแรงๆไม่มีความรู้สึกว่าไม่สบายตัวแต่อย่างใดเหมาะเจาะพอดีถึงที่สุดตราบใดที่ศีรษะไม่ได้ถูกกระแทกโดยตรงไม่ว่าจะหกเขมรตีรังกาอย่างไรก็จะไม่มีทางหลุดออกลงมาและเมื่อจากโครงสร้างระบายอากาศที่ออกแบบมาเป็นพิเศษแม้ว่าสวมใส่เป็นเวลานานก็จะไม่มีความรู้สึกว่าร้อนหรืออึดอัดมันปรับหน้าจอภาพมายาให้เป็นกระจกเงาส่องดูภาพของตัวเองอย่างระมัดระวังรู้สึกพึงพอใจยิ่งกับรูปลักษณ์ของอาวุธวิเศษชิ้นนี้ภายใต้สีแดงจางๆที่ส่องมาจากเลนส์บันดาลให้เขาหน้าองอาจห้าวหาญของหลี่เหยาเพิ่มความดุร้ายขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งแผ่สารกลิ่นอายเยี่ยงจอมวายร้ายออกมาสำหรับอีแหลงที่เติบใหญ่ขึ้นมาในสุสานของวิเศษรูปลักษณ์เช่นนี้เป็นที่ถูกตาต้องใจของมันนัก ไม่เลวรูปลักษณ์ภายนอกให้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มหนุ่มสาวสมัยนี้ชมชอบความโดดเด่นสวมใส่อาวุธวิเศษนี้ไว้บนหูดวงตาข้างหนึ่งปกคลุมด้วยเลนส์สีแดงพลังสภาวะของพวกมันจะอาจหาญขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หลี่เหยายิ้มอย่างสมใจไม่เพียงแต่รูปลักษณ์ภายนอกจะชวนให้ผู้คนดวงตาเป็นประกายแต่ประสิทธิภาพของอาวุธวิเศษนี้ยังน่าตื่นตายิ่งกว่าอาวุธวิเศษชิ้นนี้ใช้ดวงตาผลึกรุ่นเหยี่ยวเหนือฟ้าซึ่งเป็นผลงานของสำนักแสงศักดิ์สิทธิ์จัดเป็นดวงตาผลึกชั้นกึ่งกองทัพมีประสิทธิภาพสูงมากในการจับภาพเคลื่อนไหวหากเปิดใช้ศักยภาพถึงขีดจำกัดในระยะสามร้อยเมตรสามารถจับภาพของวัตถุทุกประเภทที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำกว่าความเร็วเสียงได้อย่างง่ายดายชิปเก็บข้อมูลสามารถบันทึกรายละเอียดของสัตว์อสูรได้มากถึง เก้าแสนเก้าหมื่น ชนิดผนวกกับขบวนค่ายกลเร่งความเร็วบนชิปควบคุมซึ่งช่วยร่นระยะเวลาทำให้สามารถระบุชนิดของสัตว์อสูรที่พบเห็นได้ภายใน ศูนย์จุดเจ็ดแปด วินาทีมิหนำซ้ำยังสามารถจับภาพและจำแนกประเภทสัตว์อสูรสามตัวในเวลาเดียวกัน ยอดเยี่ยมมากที่ผ่านมาข้าได้แต่ซ่อมแซมและดัดแปลงอาวุธวิเศษของผู้อื่นแต่ตอนนี้อาวุธวิเศษชิ้นแรกที่ข้าคิดค้นและหลอมสร้างด้วยตัวเองทั้งหมดในที่สุดก็เสร็จสมบูรณ์ แม้ว่านี่จะเป็นเพียงอาวุธวิเศษสนับสนุนอันเรียบง่ายแต่หลีเหยายังคงใจเต้นระรัวลิงโลดยินดีจนแทบกระโดดโลดเต้นและกู่ร้องให้ก้องฟ้าหลังจากครุ่นคิดเป็นเวลานานหลีเหยาในที่สุดตกลงใจตั้งชื่ออาวุธวิเศษนี้ว่าเครื่องตรวจจับสัตว์อสูร